วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมโรงแรมอุดรโฮเต็ล นายอดุล จันปุ่ม รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมโครงการสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจังหวัดอุดรธานี เพื่อพัฒนาศักยภาพการดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจังหวัดอุดรธานี โดยกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คนเข้ารับการอบรมนายธนิตแสงพันธ์พัฒนาการจังหวัดอุดรธานีได้เปิดเผยว่า สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุดรธานี ในฐานะสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการสนับสนุนและติดตามการดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านระดับจังหวัด ได้กำหนดดำเนินโครงการสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจังหวัดอุดรธานี เพื่อพัฒนาศักยภาพการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจังหวัดอุดรธานีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอุดรธานี ให้เป็นไปตามนโยบายของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ เพื่อบูรณาการความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคประชาชน เครือข่ายองค์กรชุมชน ในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ เพื่อพัฒนากองทุนหมู่บ้านให้มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน รวมทั้งสามารถยกระดับกองทุนหมู่บ้านเป็นสถาบันการเงินชุมชนได้ กลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม คนประกอบด้วย เลขานุการคณะอนุกรรมการสนับสนุนและติดตามการดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านระดับอำเภอ นักวิชาการพัฒนาชุมชนที่รับผิดชอบงานกองทุนหมู่บ้านระดับจังหวัด อำเภอ ประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านระดับตำบล ตำบลละหนึ่งคน และเจ้าหน้าที่จากสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขาหก ในส่วนจังหวัดอุดรธานีได้ดำเนินงานตามนโยบายของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงปัจจุบันนี้มีกองทุนหมู่บ้านเป้าหมายทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด กองทุน แยกเป็นกองทุนหมู่บ้านจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ กองทุน และเป็นชุมชนเมืองจำนวน สี่สิบเจ็ด กองทุน โดยได้จดทะเบียนนิติบุคคลแล้วจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง กองทุน คงเหลือ สิบห้า กองทุน การดำเนินโครงการสนับสนุนดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจังหวัดอุดรธานี เพื่อพัฒนาศักยภาพการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจังหวัดอุดรธานี รับการสนับสนุนวิทยากรจากสำนักงานอัยการจังหวัดอุดรธานี สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุดรธานี และสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขาหกดังกล่าว